ปวดเมื่อยหัวเข่าปวดหัวเข่าตามเส้นเนี่ยค่ะแล้วก็หลังจนเท้าด้วยเนี่ยมีอาการปวดหลายที่มากเลยค่ะ ดิฉันไม่รู้จะทำยังไงปวดมานานแล้ว ก็เลยให้ลูกสาวหาอะไรก็ได้ที่มันทำให้หายปวดลูกสาวก็ไปได้น้ำมันชื่อทายะเนี่ยค่ะก็เอามาให้ดิฉันลองใช้ดูดิฉันก็เอามา ดมดูกลิ่นมันก็หอมดีก็เลยลองทาดูนะคะ นี่นะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันก็ทาต้องนวดไปอย่างนี้นะคะลูกสาวบอกให้ค่อยๆนวดไปตรงที่บริเวณปวดนะคะข้างนี้ปวดมากก็นวดมากหน่อยก็แค่ทาเนี่ย นะคะห้านาทีก็ซึมหายไปเย็นดีนะคะเนี่ยดิฉันก็ทำอย่างนี้อยู่ค่ะ ทำวันละสองครั้งนะคะทำมาจนได้สิบวันน้ำมันก็หมด อาการที่ปวดก็เบาขึ้นดีขึ้นนะคะก็เลยให้ลูกสาวไปซื้อมาให้อีกก็ใช้ไปเรื่อยๆจนทุกวันนี้อาการปวดหัวเข่า ชาลงเท้านี่ก็หายนะคะตอนนี้ขึ้นบันไดลงบันไดหัวเข่าก็ดี หลังก็หายปวด ชาชาที่เท้าก็หายไม่ต้องมาปวดทรมานอีกนะคะผู้ใดที่ชมแล้วมีอาการแบบดิฉันลองดูนะคะขวดละแค่ห้าร้อยเองดีกว่าจะต้องไปเสียค่ารถไปหาหมอและยังไปเสียค่าหมออีกนะคะ มันก็ยังไม่เหมือนอย่างนี้เชิญชวนให้ทุกคนมาลองใช้ทายะสามารถช่วยให้คุณดีได้นะคะ
ปวดมากเลย
มากเลย
ปวดขอโทษนะปวดชนิดที่พี่ใส่เสื้อในไม่ได้อะ
อ๋อ
ติดตะขอเสื้อในไม่ได้อะพี่เป็นอะพี่ต้องให้ลูกพี่ช่วยอะ พี่เป็นอะพี่รักษามาเยอะมากแล้วพี่หมดเงินอะหมดเงินไม่รู้เท่าไหร่แล้วหนักสุดเลยพี่ พี่นอนเลยนะพี่นอนขยับเขยื้อนตัวแบบพี่ไม่อยากขยับเขยื้อนตัวคือเราปวดไง พี่ไปฝังเข็มมาเป็นปีเลยอะโน่นอะพี่ไปฝังเข็มอยู่ที่มอรามนู่นอะ ที่มอรามพี่ไปทุกอาทิตย์เลยวันวันอาทิตย์หยุดงานเนี่ยพี่จะไปแล้วให้ลูกชายไปส่งเที่ยวไปเที่ยวมา ครั้งละห้าร้อยเหมือนกันนะ ทรมานมากฝังเข็มอะ
แล้วพอมาใช้ทายะปุ๊บ
โอ้พี่ว่าตัวนี้มันดีมากเลยนะทายะเนี่ยคือเราหนึ่งเราไม่เจ็บตัวมาก สองต้องเดินทางไกลนะห้าร้อยมันก็คุ้มนะเราอยู่กับบ้านน่ะ
งานดี
ใช่พี่พี่ดีใจมากเลยพี่ว่าเออพี่เจอยาตัวนี้พี่วันนั้นพี่เจอพี่พี่นั่งเล่นนั่งเล่นปกติไม่ค่อยพี่ไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์หรอกเออพี่ไปเจอแล้วพี่ก็หยุดอ่านพี่พี่พี่หยุดฟังน้องเขาพูด โอ้อาการเดียวกันเลยที่เราเป็นพี่บอกห้าร้อยอ่ะไม่ลองก็ไม่รู้เราต้องลองด้วยตัวเราเองเราจะให้คนอื่นมาบอกเราได้ไงเนาะ เราต้องลองด้วยตัวเราเองพี่เลยโทรสั่งเลยนะพี่โทรสั่งเลยวันนั้นอ่ะนี่ยังไม่หมดเลยนะขวดแรกอ่ะพี่เล็กใช้อ่ะเพราะพี่เล็กประหยัดมากเลยเพราะว่าใช้นิดเดียวเองนะเหยาะเหยาะทำมืออย่างเงี้ยแล้วก็เหยาะเหยาะเหยาะแล้วพี่เล็กก็ทาลูบลูบลูบตรงที่บริเวณที่เราปวดอ่ะ อ๋อดีขึ้นอ่ะมันมันเย็นเนาะมันไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วมันซึมเร็วด้วยซึมเข้าเนื้อเราแป๊บเดียวเองแห้ง
ชอบไหม
ชอบ
ชอบมาก
ใช้ดีใช้ดี
<laughs>
ใช้ดีใช้ดียอมรับอยู่